สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการรีวิวอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์ผม totsakan นะครับ คลิปนี้เรามีของจาก signo มารีวิวกันกับเจ้าตัวนี้เลย SB 610 N enriko N enriko อ่านยากชิบหาย <laughs> หรือถ้าเราเรียกกันภาษาบ้านๆก็คือลำโพงนั่นเองนะครับ หน้าตาแบบนี้ดูแบบอุ้ยใหญ่ๆแบบนี้ ที่แรกผมแอบคิดว่ามีพันบวกแน่นอน แต่ที่ไหนได้ไม่ถึงพันนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นลำโพงแบบ RGB ด้วยรับประกันถึง 2 ปีเต็ม 7 โหมดนะครับ แล้วก็จะเป็น 3.5 Encode Volume อันนี้ช่วงย่านการตอบสนองเนี่ย อันนี้จะเยอะหน่อย เพราะว่ามันจะเริ่มตอบสนองที่ย่าน 150 เฮิร์ตซ์จนไปถึง 20,000 เฮิร์ตซ์นะครับ ปึ๊บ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 มาสเปคไม่ต้องอะไรมาก น้ำหนักหลักๆที่เราควรรู้พื้นฐานก็คือน้ำหนักของเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 820 กรัมนะครับ สายจะอยู่ที่ 1.3 เมตรนะ โอเค น่าจะต้องมีการต่อไฟเลี้ยงด้วยนะ เราก็ไม่รู้ว่าอุปกรณ์เป็นยังไง ดูกันไปพร้อมกันเลยนะครับ เฮีย แอบดูพรีเมียมนิดนึง ชุด ไหน มี คู่มือมาให้ด้วย คู่มือบอกว่า โอ้โห <laughs> อยู่นี่ มีอะไรบ้างเนี่ย ในการต่อสายของเขาเนี่ย มันจะเป็น USB สำหรับใส่ไฟเข้าไปด้วย แล้วก็จะเป็นที่เราต้องไปเสียบที่แหล่งกำเนิดเสียงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเทสกับเจ้าตัวนี้เลย เพราะว่าถ้ามันไม่มีจ่ายไฟเนี่ย ว่าลำบาก เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นลำโพงแบบ RGB ด้วย เฮีย เฮ้ย แว็บแรกรู้สึกว่าไง เกินพันไหมแว็บแรก
อืม
ใช่ไหม
ใช่
รู้สึกว่ามันต้องแบบ อย่างน้อยๆก็ถูก
พัน พันบวก
ต้อง1,200 1,300อ่ะ มันต้องมีอ่ะ
อ่ะหรือไม่ก็อย่างน้อยแล้วก็800อ่ะ
890แบบถ้าเว็บแรกแบบถูกสุดแบบน่าเกลียดน่าเกลียดเลยนะ
เออ
<laughs> ราคาเช็คใน Shopee 690เธอ 690
อ่ะ เฉลยเฉย
เฉลยก่อนเลย
AUX mode.
เฮ้ย
AUX mode.
อ๋อ
yeah แต่สายตรงนี้อันนี้ให้ดูนิดนึง คือสายเนี่ย มันเหมือนมันติดกาวอยู่ ถ้าแบบผมจะยืดออกมานี่ต้องแบบ ต้องฉีกเองนะ <laughs> ไม่อยากฉีกเยอะเลย ลำโพงอยู่นี่ นะ น่าจะทำงานได้แล้วล่ะ แต่ยัง
อ๋อมันเปลี่ยนไฟได้ด้วย
ไหน
นี่ไง
โอ
เขาบอกว่าให้
้
touch
แล้วกูจะเปิดยังไงเอานี่กัน ลองเป็นดีเจกัน โคตรดังเลยเปิดตรงไหนวะเนี่ยกูเริ่มโง่แล้ว เอาละแล้วกู ยิ่งทำเท่าไรก็ยิ่งโง่ลง
ไม่มีคู่มือก็ไม่ดู
ยิ่งทำเท่าไรก็ยิ่งสับสนเฮ้ยนี่ไงลอง press to power on มึงอะโง่มึงอะไม่ลองกดค้าง
อืม
ยิ่งทำเท่าไรก็ยิ่งโง่ลง เขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรอ๋อ
Power off.
อ้าว
เอ้า <laughs> power on เฮ้ย
ค้าง
AUX mode.
AUX mode และ AUX one press with mode change as Bluetooth and AUX อ๋อมันจะมี2โหมดก็คือต่อสายกับ Bluetooth ด้วยเฮ้ย Bluetooth ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ my god พระเจ้า เห็นนะขอดูข้างกล่องเขามีเขียนว่า Bluetooth ด้วยเหรอ โอ้โหตัวเท่าควายเลย Bluetooth 5.0 รองรับ Bluetooth ด้วย แต่ตอนนี้ AUX mode เนี่ยคือต่อสายเนี่ยทำไมมันไม่ดังฮะเอาลำโพงมาดิ เสียบตรงไหนเนี่ย
อยากไม่ได
โทรศัพท์โง่ๆไม่มีรู
้ โอ้ย
แพงก็แพงNCS ก่อนเลย เพราะถ้าจะรีวิวเนี่ย ลิขสิทธิ์กระจายแน่นอน เอาแว็บแรกเสียงดีนะ
ใช่
แว็บแรกรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเสียงมันดีนะ ไม่แตกอ่ะ มีแบบ เกาหลีพิมพ์นิยมเอาสักเพลงนี้
ดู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 รีมิกดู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 อย่า
อันนี้เหรอ อ่ะ ลองให้คะแนนแบบมันเหมือนที่ฟังในหูฟังไหม
เหมือนมาเดี๋ยวก่อนมันยังไม่พีคกันดิ โอ้ดุบอยู่นะ
โอ้
แล้วก็ตึบอยู่นะ
มันปวบอยู่นะ
นะ
โอ้เอามือจับสัมผัสได้สัมผัสได้
อ่า
มันสั่น เฮ้ยมันสั่น
두 번 생각해. 흔한 남들처럼 착한 척이 못하니까
ปึก
착각 하지 마.
ปึก
쉽 게 웃어주는 건 날 위한 거
ปึก
야 아직은
ว้าว
ไปกลางๆหน่อยดิโอ้มันยังไม่ไคลแม็กเลยอะ
โอ้ เชี่ยมันสั่น มันสั่น ตุ้มตุ้ม โอ้ ไอ้เหี้ยมันสั่น ไอ้เหี้ย โอ้โหอันนี้ความประทับใจแรกเลยนะ มึงขายราคานี้ได้ยังไงก่อน ที่สำคัญน้องแยกร่างได้ด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วทำนี้ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย น้องแยกร่างได้ด้วย แต่วางแล้ววางน้องยังไงวะถ้าวางแบบแยกร่างอ๋อนี่ไงฝั่งนี้ นี่ไง เพราะว่าฝั่งนี้มันจะติดก้าน วางเป็นแบบซ้ายขวา แล้วด้านนี้ก็เปิดปิดเฮ้ย
지금 내가 걸어가는 거린 Blackpink 4-way 사거리 동서남북 사방으로 running 이는 버킷리스트 싹 다 버려 널 당기는 것도
เฮ้ย
มันกูละ
เห็นอะไรเปล่า
เออ
미치는 것도 제 멋대 로 wanna bad girl 좀 싫은 것도 누가 뭐라 하던 with a bass drop into another banger 두 번 생각해.
เจ็ด เฮี ย เฮ้ยชอบอันเนี้ย มัน <laughs> เกินราคาไปเยอะเลย <laughs> คือแบบเอ้ยมันมีลูกเล่นด้วยนะถ้าสมมติว่าเวลาเราเปิดเพลงหรืออะไรแบบห้องมันมืดมืดสลัวสลัวหน่อยแล้วเจ้าลำโพงตัวนี้เป็นหนึ่งในของหรืออุปกรณ์ที่มันสามารถแต่งอยู่บนโต๊ะคอมได้แล้วมันแบบมีลูกเล่นไฟ RGB ที่มันไล่ไปตามเสียงของดนตรีที่เราเปิดฟังอยู่เนี่ยผมเท่มากเลยแล้วงบมันแบบ
흔한 남들처럼 착한 척은 못하니까.
น่าเกลียดมาก <laughs> signo ไอ้เชี่ยทำมาขายไม่ได้ยังไงเนี่ยราคาแบบนี้เนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะซาร่า เอาเป็นว่านะ คลิปรีวิวคงอะไรมากไม่ได้เรื่องของคุณภาพ ผม test แล้วผมโอเคผมชอบผมให้ผ่านเลย ในเรื่องของแบบเบสเสียงนี่คือแบบมาเป็นลูกความที่สมมติว่าเปิดดังๆหน่อยเนี่ยสั่นเลยสัมผัสได้ว่าเฮ้ยมันกระหือมันกระหึ่มมันสะเทือนมันสั่นขึ้นมา เนื้อเสียงอะถ้าพี่ดีมว่าโอเคไหม
ได้นะ
สำหรับลำโพงที่แบบเปิดฟังเสียง
โอเค
มันดูแบบไม่แย่เลยอะ สมมุติว่าเป็นแบบอยู่ในร้านกาแฟอะ
โอ้
ได้ไหมน่าเกลียดไหมเอาไปเปิดร้านกาแฟอย่างเงี้ย
ได้เปิดได้ไม่น่าเกลียด โอ้เปิดในโรงแรมยังได้เลย
ฮะ ขออนุญาตอันนี้ขอดังดังสุดแป๊บหนึ่ง รู้สึกมันแตกไหม
ทำไมเหมือนมันแตก
เอาใหม่ น่าจะเป็นที่ตัวไฟล์เสียง
อ๋อ
มีนิดนึง
มีสัมผัสได้
แต่ถ้าเวฟกลางๆ นุ่มๆ ฟังแบบ คุมโทนในห้องอ่ะ ห้องเล็กๆ ห้องนั่งเล่นอ่ะ ได้อยู่ เนี่ย อันเนี้ยเนียบๆ ถ้าสุดมีนิดนึง มีรู้สึกว่าบางช่วงบางเสียงอ่ะ ย่านมันเหมือนมันทับกันอ่ะ แล้วแบบ มันขับออกมาไม่ถึงอ่ะ ประมาณนั้นมีนิดนึง แต่ จะเกิดกับการที่เราไปเปิดเสียงดังแบบสุดจริงๆอ่ะ ถึงจะเจออาการแบบนั้น แต่ถ้าในการใช้งานทั่วๆไปแบบสบายๆ ฟัง อยู่ในห้องเปิดไม่ดังมากไม่อะไรมากโอเคเลย ตั้งตรงไหนสวย เนี่ยมันอยู่ตรงหน้าครั้งนี้ก็ได้นะ
ไม่ไม่มันจะไปอยู่ที่โต๊ะดีม
อ้าวเหรอ
อืม
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันดูแบบ
ไม่สวยไม่สวยไม่สวยเลยใช่
ไม่สวยใช่ไหมต้องมาอยู่บนโต๊ะดีมเนาะ
อืม
โอเค ไปอยู่บนโต๊ะดีมไป เรียบร้อย ตัวนี้ 690 เป็นลำโพงที่ผมคิดว่าถ้าในตอนนี้เท่าที่เห็นนะ ผมว่า best budget ได้อยู่ คุ้มค่าคุ้มราคาคุณภาพโอเค มีลูกเล่นด้วยแต่ที่ผมชอบมากๆคือ wave ตรงนี้ที่เวลาแบบเราเปิดเพลงแล้วเสียงมันตึ๊บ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 ขึ้นมา เฮ้ยอันนี้สวยจริง ดีเลยนะครับ ฟังก์ชันมี touch screen เปิดปิดตรงนี้ที่สำคัญนะครับ สามารถเปิดใช้เป็นระบบแบบบลูทูธได้ด้วย ก็แค่กดค้างเปลี่ยนโหมดนะครับผมไปหาซื้อกันได้นะ
ไหนเปิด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 
ลองบลูทูธเหรอ
อือ
Bluetooth mode.
เฮ้ย
Bluetooth mode
นี่ไง
พี่ดีมเชื่อมพี่ดีมเชื่อม
นี่ไง signo
ขึ้น signal เลยเหรอ
โนใช่
ก่อนล่ำลาเช็คบลูทูธโหมดเปิดบลูทูธแล้วเปิดเพลง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเสื่อมแล้ว
จริงเหรอ
Slide on the pimp gang with my pinky ring. Lot of gang, lot of bitches in the icy
ชอบ มากอ่ะ
ฮ่าฮ่า
chain.
ฮ่ามาอยู่ใน
While you claim that you rich, that's a false claim.
ห้องนอน ฮิฮิ ฮ
I be straight to the whip, no baggage claim.
ิ
Whole lot of styles, can't even pronounce the name. You ain't got no style, see you on my Instagram.
เรียบร้อย คลิปนี้
I be liking.
Power off.
ลิขสิทธิ์กระจายครับคลิปนี้ ก็นั่นแหละครับ เอามารีวิวให้ลำโพงให้ดูกัน แยกร่างได้ ประกอบร่างก็เท่ โหมดไฟก็สวย ราคาก็ถูก ไม่มีที่ติครับเจ้าตัวนี้ ถ้าจริงๆไอ้เรื่องที่ว่าเวลาเราเปิดดังๆแล้วเสียงมันแตกๆนิดนึงอ่ะ ผมมองว่าโอ้โหสำหรับราคาเนี้ยมันคุ้มเกินราคาไปแล้วอ่ะ ตรงจุดนั้นก็เลยแบบมองข้ามได้เลยสบายๆ ถ้าไม่เปิดเกิน 70-80% แบบให้ลำโพงมันดังให้เสียงมันแตกจริงๆอ่ะ ไม่เจอกัน 40-50% แบบฟังดังๆดังๆในระดับลำโพงที่เปิดในห้องอ่ะ สบายๆเลย690ไปหาซื้อกันได้นะครับ เจ้าตัวนี้ signo SB-610 ลำโพง Gaming อันนี้แนะนำเลย Very good recommend เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนถึงตอนจบนะครับ บ๊ายบายครับคุณผู้ชมทุกท่าน